สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.tp นะคะ วันนี้มาทำกับข้าวนะคะ มาทำกับข้าวกัน ทำน้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกปลาทูบ้านครูภัทรนะคะ น้ำพริกปลาทูที่แสนอร่อยนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมมารับชมนะคะ ใครที่ทำไม่เป็นทำได้นะคะ วันนี้เอาให้ละเอียดเลยนะคะ เพราะว่าครูภัทรก็จะอธิบายไปด้วย แล้วก็ทำไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมวัตถุดิบนะคะ คือปลาทูทอด แล้วก็พริกสด เม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะคะ เม็ดเล็กก็คือพริกชี้ฟ้า แล้วก็เม็ดใหญ่ก็คือเม็ดโตๆ นั่นแหละ มันจะได้ไม่เผ็ดนะคะ ก็เอาไปเผาแล้วก็ปอกเปลือกออกให้หมด แล้วก็มีหอมเผากระเทียมเผานะคะ ก็เอามาปอกให้เสร็จ นี่คือวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนะคะ เตรียม แล้วก็ผักจิ้มน้ำพริกก็คือมะเขือนะคะ มะเขือเจ้าพระยา มะเขืออะไรก็ไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็มีหน่อไม้ต้ม มีแตงกวานะคะ มีอะไรก็จิ้มกับน้ำพริกได้นะคะ ผักสดก็อร่อย ผักสดนี่นะ ถ้าจะใช้จิ้มก็น่าจะเป็นกระถินนะคะ กระถินอร่อยที่สุดนะคะ กระถินริมรั้วนะคะ เยอะแยะมากมาย เก็บได้ ผักที่ครูภัทรจะถ่ายทำให้ดูเวลาครูภัทรเดินออกกำลังกายนั่นแหละ ริมรั้วนั่นแหละ เก็บได้หมด ทุกคนไม่มีใครหวงนะคะ หน้าบ้านก็ใครๆ อยากจะทานอะไรก็เก็บได้ เพราะว่ามันก็อยู่ริมถนนที่ทุกคนก็เก็บรักษาไว้นะคะ นี่ขั้นตอนการจะทำน้ำพริกนะคะ เตรียมไว้เสร็จแล้วนะคะ กระเทียมหอมพริกสดที่ปอกเสร็จแล้ว แล้วก็ปลาทูแกะเอาก้างออกหมดแล้วนะคะ ก็เราก็มาทำน้ำพริกต่อไปนะคะ ตอนนี้โขลกน้ำพริกให้ละเอียดนะคะ ทุกท่าน โขลกน้ำพริกให้ละเอียด โขลกพริกละเอียดแล้วก็ค่อยเอากระเทียมกับหอมลงนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตานะคะ เพราะว่ามันจะโขลกยากหน่อยนะคะ แต่พริกไม่เป็นไร โขลกเบาๆ อย่าโขลกแรงนะคะ เบาๆ เดี๋ยวพริกเข้าตานะคะ แสบตาพริกนี่ โอ้โห แสบมากเลยนะคะ ก็ยินดีนะคะ รับชมได้เลยนะคะ ครูภัทรก็จะทำแบบนี้ ทำกับข้าวไปด้วย ถ่ายทำคลิปไปด้วยนะคะ แต่นะคะ ทำกับข้าวแล้วก็ถ่ายคลิปไป ทำไป ตื่นให้เช้าหน่อย เพราะว่าถ้าตื่นสายจะไม่ทัน <laughs> จะไม่ทัน เพราะว่าเดี๋ยวทำกับข้าวให้ครูไปโรงเรียนด้วยนะคะ ครูไปโรงเรียนด้วย ทำกับข้าว ห่อกับข้าวให้ไปโรงเรียนนะคะ ลูกสาวนะคะ ก็ตรงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนทำน้ำพริกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาปลาทูแล้วก็กระเทียมกับหัวหอมที่เผาเสร็จ แล้วก็แกะเปลือกออกให้เสร็จนะคะ แล้วเราก็จะลงไปนะคะ ลงไปโขลกให้ละเอียดเช่นเคยนะคะ โขลกให้ละเอียดเช่นเคย เดี๋ยวก็จะเอาปลาทูลงโขลกเสร็จ ก็เติมผงชูรสน้ำปลาลงไปนะคะ เติมผงชูรสน้ำปลาลงไป ก็ชิมดูว่าอร่อยหรือยัง แต่ของครูภัทร ครูภัทรชอบแบบนี้แล้วล่ะ อร่อย ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ น้ำปลาก็นิดหน่อย มันจะได้ไม่เค็มเนาะ ถ้าเค็มเกินไปกินกับข้าวเค็มไม่อร่อยนะคะ จะไม่ทานของเค็มเลย เอาจืดๆ นี่แหละนะคะ แต่เผ็ดกินได้ เผ็ดนี่กินได้ แต่ว่าเค็มกินไม่ได้ ถ้าทำอะไรก็ช่าง ถ้าเค็มเนี่ยจะไม่กิน นี่น้ำปลานะคะ น้ำปลาเติมลงไป ผงชูรสก็เติมลงไปนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ ไม่เยอะ ก็ฝากเพื่อนๆ เข้ามาชมคลิปด้วยนะคะ ชมคลิปของครูภัทรนะคะ ชมคลิปให้กำลังใจด้วยนะคะ ก็มีอะไรก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆ ได้เห็นนะคะ ทำกับข้าวทำอะไรบ้าง กับข้าวที่ทำแล้วมันอร่อยก็จะทำให้ดู ถ้ามันไม่อร่อยนะไม่หรอก กับข้าวก็เป็นกับข้าวพื้นบ้านนะคะ บ้านๆ ของพวกเรา ครัวก็ครัวบ้านๆ นะคะ ไม่ใช่เลิศหรูอลังการอะไรหรอกนะคะ ครัวบ้านๆ เราเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา ทำกับข้าวกับปลาเราก็กินแบบชาวบ้านที่อาหารของบ้านเราที่ทำกันนะคะ ชาวภาคเหนือ ภาคเหนือเนาะ อาหารภาคเหนือ ใครๆ ก็ทำเป็นค่ะ กับข้าวแบบนี้ แต่บางทีบางคนเด็กๆ รุ่นใหม่เขาก็จะทำไม่เป็นนะคะ เขาจะทำไม่เป็น เขาก็บางทีเขาชิมแล้วอยากทานเขาก็ทานนะ อยากทานเขาก็ทาน เขาก็ทำเป็นเนาะ ทำกินได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็มี วันนี้มีต้มกระดูกหมูนะคะ ต้มกระดูกหมูใส่ใบส้มป่อยนะคะ ใบส้มป่อยแล้วก็ใบมะขามอ่อนด้วยนะคะ นี่ก็น้ำพริกที่ของจิ้มน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ